สิ้นสุดการรอคอยกับ Ford Next Gen Ranger Raptor คันนี้ สวัสดีครับวุฒิที่ปรึกษาการขาย Ford RMA จากสาขากาลาประพฤกษ์นะครับ วันนี้วุฒิจะพาพี่ๆทุกท่านเนี่ยมาชม Ford Next Gen Ranger Raptor นะครับสิ้นสุดการรอคอยกันสักทีครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,869,000 บาทนะครับ มีสีสีให้เลือกด้วยกันนะครับ สีขาว สีดำ สีเทา และสีส้มคันนี้ครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 3.0 EcoBoost V6 Twin Turbo นะครับ ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 397 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ มาดูรายละเอียดปลีกย่อยกันครับว่าคันนี้มีอะไรโดดเด่นกันบ้างนะครับ เริ่มกันในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ นี่ไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบที่สามารถลด แสงเนี่ยแยงตาสำหรับผู้ขับขี่ที่ขับตรงข้ามกับเราได้นะครับ แล้วก็ที่ภายในลูกแก้วนะครับ เวลาเราหักเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ ไฟดวงนี้ครับจะทำการติดขึ้นมานะครับ เพื่อส่องสว่างให้เราเนี่ยมองเห็นนะครับ เราก็จะมีไฟ daylight นะครับที่เป็น C clamp ที่ด้านหน้าให้ด้วยทั้ง 2ตำแหน่งเลยนะครับ ไฟตัดหมอกครับจะเป็นแบบ LED นะครับ กระจังหน้าโดดเด่นครับสำหรับเจ้า Next Gen Ranger ตัวนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งกล้องเนี่ยครับจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ขนาดรังผึ้งมีขนาดใหญ่ครับ เพื่อใช้ในเรื่องของการระบายความร้อนได้อย่างดีเลยนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาทั้งหมดเนี่ยคือ 6 ตำแหน่งด้วยกันนะครับ มาทางด้านข้างเลยครับ แม็กตัวนี้จะเป็นขอบ 17 นะครับ เป็นยาง BF Goodrich นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 285 70 นะครับ แล้วก็ R17 นั่นเองนะครับ ระบบกันสะเทือนด้านหน้านะครับ ให้มาเป็นปีกนก 2 ชั้นนะครับ แบบอลูมิเนียมนะครับ พร้อมกับโช้ค Fox Light Valve นะครับ สามารถปรับที่ตัวพวงมาลัยได้ถึง 3 โหมดด้วยกันนะครับ คิ้วล้อนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ เป็นดีไซน์สำหรับตัว Next Gen Ranger Raptor เลยนะครับ มีบันไดข้างมาให้นะครับ พื้นผิววัสดุน่ะมีความหยาบนะครับ ตรงนี้เนี่ยป้องกันในเรื่องของการลื่นได้เป็นอย่างดีครับ มาดูที่ด้านหลังกันครับ ด้านหลังนะครับให้เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อเลยนะครับ พร้อมครีบระบายความร้อนนะครับ ส่วนระบบการสะเทือนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบวัดลิงก์นะครับ พร้อมกับโช้ค Fox Light Valve เช่นเดียวกันนะครับ ด้านท้ายมีสติกเกอร์คำว่า Raptor ติดให้อยู่นะครับ ส่วนไฟท้ายเนี่ยจะเป็นระบบแบบ LED นะครับแบบ Full เลยนะครับ Signature อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ครับคือท่อนะครับตัวนี้จะเป็นท่อคู่นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเสียงท่อเนี่ยได้ถึง 4 โหมดเลยนะครับ รายละเอียดเจาะลึกเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝาท้ายตัวนี้จะเป็นแบบผ่อนแรงนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังเนี่ยจะมีตำแหน่งชาร์จไฟให้นะครับ 230 โวลต์ที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของ Ford Next Gen Ranger Raptor เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราเห็นเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือเป็นดีไซน์การออกแบบใหม่ของตัว Ranger Raptor เลยนะครับ สังเกตได้ว่านะครับจะมีการออกแบบในเรื่องของตัวโทนสีเนี่ยเป็นลักษณะของตัวสีส้มไม่ว่าจะเป็นเบาะ ด้ายนะครับที่เดินเส้นด้ายเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับพวงมาลัยจะเป็นขีบส้มนะครับ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเนี่ยในรุ่นของตัว Raptor นะครับ ภายในมีความหรูหรามากครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเกียร์ e-shifter เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับหรือที่เรียกกันว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าและโหมดการขับขี่นะครับสำหรับ Raptor เนี่ยให้มาถึง 7 โหมดด้วยกันนะครับ มาพร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ Full Time และ Part Time นะครับ จะแบ่งการทำงานเป็น 2 ช่วงด้วยกันก็คือ 2H 4H และ 4L เนี่ยจะเป็นแบบ Part Time ส่วน 4A ที่ลูกค้าทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นการขับขี่แบบ Full Time นั่นเองนะครับ จะมีเฉพาะในรุ่นของ Ranger Raptor เท่านั้นด้วยนะครับ ในโหมดของการขับขี่นะครับ พี่ๆสามารถเปลี่ยนโหมดได้ที่ตำแหน่งปุ่มบริเวณตรงนี้นะครับ ที่คอนโซลด้านซ้ายมือของคนขับนะครับ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็เพียงแค่หมุนปุ่มนะครับ หน้าจอนะครับจะขึ้นในเรื่องของตัวโหมดให้เราเห็นนะครับ ตอนนี้อยู่ในโหมดปกตินะครับ ผมหมุนไปหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ โหมดถนนลื่นนะครับ แต่ละโหมดเนี่ยระบบก็จะจัดการในเรื่องของระบบขับขี่ให้กับเราเองเลยนะครับ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนิดนึงครับนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีรูปพวงมาลัยอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยพวงมาลัยสามารถปรับเปลี่ยนได้ 3 โหมดด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นโหมด normal นะครับโหมด comfort แล้วก็โหมด sport นั่นเองนะครับ ส่วนโช้คเช่นเดียวกันครับ 3 โหมดนะครับลูกค้าเลือกได้เลยครับว่าอยากได้เป็นโหมดไหนนะครับ เสียงท่อครับมีให้ 4 โหมดด้วยกันนะครับ มีโหมดปกตินะครับ โหมดสปอร์ต โหมดบาฮานะครับ แล้วก็โหมดเงียบนะครับ คร่าวๆการใช้งาน Ford Next Gen Ranger ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเครื่องเสียงนะครับที่ให้มาเนี่ยก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ตัวนะครับ เป็นเครื่องเสียง B&O นั่นเอง เป็นแบรนด์ที่คุณภาพดีที่สุดนะครับ เสียงดีที่สุดเลยนะครับ
รายละเอียดในคลิปถัดไปจะเป็นยังไงบ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวุฒิไว้นะครับสำหรับวันนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ